ใครทำให้เขาติด โอ้ยนี่ฉันไม่อยากเชื่อเลยทำไมอ่ะก็ลูกฉันเป็นเด็กดีแท้ๆ
แจ็ค
อืม
นี่ครูเองนะ ผู้ช่วยผอ.ครูอรพินไงล่ะ
ฮะ อืม
เราคุ้นเคยกันดีนะแจ็ค ครูจะบอกอะไรให้ แจ็ควางมีดซะนะ แล้วก็ปล่อยพรพันธ์ไม่มีใครทำอะไรแจ็คหรอก ครูขอยืนยัน
ไม่เชื่อ ไม่มีใครทำอะไร
ปล่อย
ทำไมตำรวจทหารเต็มไปหมดเลยเนี่ย
เห็นหรือเปล่าแจ็ค พวกเรากำลังถอยแล้ว
ได้ ถอยฮ่าเห็นตำรวจยังอยู่เต็มไปหมดเลยเนี่ย
แจ็ค ฉันกับตำรวจทุกนายถอยแล้วจะไม่มีใครเข้าใกล้แจ็คเป็นอันขาด
ดีดีดี ไปเลยไปให้หมด คืนตำรวจทหารเข้ามาอีก อย่างนี้ตายตายอย่างเดียวตาย
พ่อแม่ อยู่ไหน ช่วยพรด้วย
เฮ้ยแจ็ค ไอ้นรกดักแผ่นดินปล่อยพรพันลูกข้าเดี๋ยวนี้นะเว้ยไม่งั้นนะข้าจะยิงไอ้หัวกระจายเลย
ไม่ปล่อยพรพันลูกข้าใช่ไหมไม่ปล่อยใช่ไหมถ้าอย่างนั้นข้าจะเอามีดตัดอ้อยเนี่ยนะฟันคอแกให้ขาดฮะ
อย่าขอโทษค่ะไม่เจอ